สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นมาดามบ่จ้า <laughs> เห็นมาดามบ่ มาดามอยู่เนี่ย อยู่ไสนี่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง นั่งงงอยู่ในดงผักเสี้ยนเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ กำลังงามเลย พุ้นน่ะ แต่ว่าแพทพันเก็บได้มื้อนี้สิมาถ่ายให้เบิ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ สิรอมาเก็บพร้อมพี่จอยเด้อจ้า เบิ่งพี่น้องจ๋า งามบ่ สิมาเบิ่งลาดเลาไว้ก่อน เพราะว่า อันแดดบ่ดีมื้อนี้ แล้วก็สิรอมาเก็บพร้อมพี่จอยเนาะจ้ะเนาะ ว่าแดดบ่ดี แดดส่องมาดามเลย <laughs> สุดยอดบ่พี่น้อง งามคักพุ้นน่ะ อ้วรั่วอยู่ อุ๊ย สุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บ มาเก็บ ลองมาเก็บพร้อมพี่จอย แต่ว่าสิถ่าย เนี่ยพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งความงาม งามโพดงามโพ เบิ่งติล่ะจ้ะ สุดยอดบ่ นี่ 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 กำลังเก็บเลยจ้ะ นี่ แล้วกำลังอันนี้เลย นี่ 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 ป๊าด สุดยอดเลยเด้อจ้ะเด้อ นี่ สุดยอดอีหลีเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่ ป๊าด ติโท บักโม บักแตง นี่จ้า ปาติโท บักโม บักแตง นี่ ซ้ำนี่ ซ้ำสิเก็บนี่ สองคนนี่ โอ้ย นี่จ้ะ พุ้นน่ะ ยาวลงไปฮอดพุ้นน่ะ แม่นเบิดเลยเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ ทั้งพุ้นกับแม่นเด้อจ้ะเด้อ นี่ แม่นเบิดเลยจ้ะ นี่ ใช่หมดเลยนะจ๊ะ นี่ แม่นเบิดเลยจ้า นี่ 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 แม่นเขาหมดเลย พุ้นน่ะ ยาวไปฮอดพุ้นจ้ะ นี่ ยอดอวบๆ งามๆ จ้ะล่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 สุดยอดบ่จ๊ะ สุดยอดเลยเด้อ นี่จ้ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งก่อน ให้เรียกน้ำย่อยไปก่อนนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวมาเก็บพร้อมพี่จอยจ้ะ เดี๋ยวพาพี่จอยมาเก็บเนาะ มันก็ต้องมาเก็บพร้อมกันละจ้ะ มื้อนั้นเราไปพ้อไว้ แล้วก็ยังรอแพทเนาะ ก็มาเก็บนำกันเนี่ย สิได้มีหมู่ สิได้ม่วนๆ จ้ะ นี่ แม่นเพิ่นเบิดเลยจ้ะ นี่ แม่นเบิดเลยจ้ะ นี่ ยาวมาฮอดนี่ เห็นบ่ งามหลายพี่น้องจ๋า นี่ ยาวมาถึงนี่เลย สวยมากเลยจ้ะ นี่ นี่ งามคักจ้ะพี่น้อง สวยงามมาก พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็มีแต่ดอกไม้ มาเก็บแล้วก็สิพาย่างเลาะเบิ่งดอกไม้ขึ้นไปพุ้นละพุ้นน่ะ พุ้น งามบ่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ งามคักเนาะ ไป เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ พี่นะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นงามเนาะ พุ้นน่ะ กำลังเขียวๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่นั่นน่ะ มีแต่อุ่มงามๆ เด้อจ้ะเด้อ คันแข้วเนาะจ้ะเนาะ อยากเด็ด <laughs> พ่อแม่พี่น้องเห็นหยังบ่นี่จ้ะกระเทียมโทนทั้งนั้นเด้อนี่จ้ะเด้อ <laughs> จังไดเจ้าจังมาขึ้นอยู่จังสิ ขึ้นอยู่กลางเดินเลยนะจ๊ะ ขึ้นอยู่กลางเดินเลยจ้ะไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง โอ้ยลมลมลมมากพี่น้องจ้ะ น้ำก็ลงอยู่แต่ลมแห้งแล้วบ่อยากพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บหอย มามาเดี๋ยวจะพามาดูอะไร ผักบุ้งฝรั่งเราโตยังเนาะ ไงล่ะไป มีบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อพามาเลาะมาชมไปก่อน เดี๋ยวจังจะมาลุย นำกันกับ สาวจอยนะจ๊ะว้าย โอ้ยใหญ่แล้วพี่น้องว้าว ผักบุ้งฝรั่งเฮาก็ใหญ่แล้วเด้อ ผักบุ้งฝรั่ง มองนี้ใหญ่แล้วเห็นยอดเห็นนอแล้วจ้ะ ข้างในพุ่นเห็นบ่พี่น้องจ๊ะเห็นบ่พุ่นน่ะยอดเต้านี่ ว้าวสุดยอดเลยสุดยอดว้ายพี่น้อง <laughs> เต็มอยู่เต็มอยู่ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ ให้เบิ่งรอบนอกก่อนเด้อนี่เด้อนี่พี่น้องจ๋าสุดยอดไหมล่ะนี่นี่นี่ ยอดกำลังอวบๆพุ่นน่ะว้ายสาบลาบอยู่ เนี่ย ว้ายเต็มอยู่จ้ะเต็มอยู่เต็มเลยเต็มเลยพุ่นน่ะว้ายพี่น้องมีแต่ผักบุ้ง โอ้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 ยยอดแดงจึงคืงอยู่ นี่ พุ่นน่ะมีแต่ยอดอ่อนๆเห็นบ่นั่นน่ะนั่นน่ะ ว้ายพุ่นน่ะเต็มเลยจ้ะพุ่นน่ะเต็มเต็มเลยจ้ะพี่น้องเต็มเต็ม สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ มีแต่ยอดอวบๆเลยเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งเขามาเบิ่งนำกันพี่น้องจ้ะ เข้ามาดูด้วยกันเด้อนี่นี่ พี่น้องเห็นบ่เห็นอะไรไหมจ๊ะนี่ พาดมีแต่ยอดอวบๆพาดจิๆ นี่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  นี่พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า โอ้ย นี่แม่ นี่แม่โอ้ย สุดยอดเลยเนาะนี่นี่นี่เบิ่งยอดเพิ่นอวบๆทั้งนั้นเลย แค่บ่ได้เตรียมโตมาบ่ได้เอาหยังมาเก็บเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิพามาเก็บ บ่ต้องย้านได้เก็บแท้ล่ะ นี่ เพราะว่าแพท ว่าให้เราใหญ่จักหน่อยแล้วก็ใหญ่แล้วนี่นี่นี่ นี่มีแต่ยอดอวบๆเนาะพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ ยอดสิอวบสิเอาอวบ ส่ำใดเนาะนี่ อวบส่ำนี่แหละ สุดยอดบ่ล่ะจ๊ะ นี่พี่น้องจ๋า มองนี้นี่มีแต่ยอดอวบๆเนาะ นะ ยาย นี่พามาชมก่อนนะจ๊ะ ชมไปก่อนเด้อนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ มีพ่อแม่พี่น้องลางคนมามันหน่อไม้ฝรั่งมันบ่แม่นหน่อไม้ฝรั่งเด้อจ้ะมันเป็นผักบุ้งฝรั่ง นี่หน่อไม้ฝรั่งแพทสิฟ้อนใส่ให้เบิ่งเลยแพทนำหาอยู่มันบ่พอ เนี่ยเต็มเลยจ้ะแม่นเบิดเลยเด้อจ้ะเด้อนี่ ใช่เขาหมดเลยแต่ว่าเขาจะเลือกเก็บว่าแต่ยอดใหญ่ๆยอดอวบๆเนาะนี่ นี่จ้ะเห็นบ่ สุดยอดบ่นี่นี่ สุดยอดเลยเต็มไปเบิดเลยแหละ เนาะนี่แต่ว่ายอดบ่อวบเฮาก็บ่เอาแหละพี่น้องไปได้ไปเบิ่งผักเสียนมุมพูนกันเด้อพี่น้องเด้อ พาไปเบิ่งผักเสียน ไปทางไปผักเสียนเด้อพี่น้องมาปีนเขากับมาดามเด้อนี่ <laughs> ปีนเขานะจ๊ะ อยู่ริมเขาเด้อนี่เด้อนี่ <laughs> พูดนะโอ้ยกิ่งหุ่นลุงไปนี่จังไดนี่ สั้นคักได้อพี่น้องจ๋าพูดนะ เห็นบ่ ข้างใต้น่ะเป็นกระเทียมโทนทั้งนั้นเลยแต่ว่าบ่หลายดอก ห่างๆ มาปีนเขานะมาดามพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย ทางใดล่ะบัดนี้ <laughs> จำสนจำทางบ่ได้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องปีนเขา คุณอายุเขาลูกคุณละมั่ง ผักเสียนฝรั่ง ที่แพทย์เคยมาเก็บกับน้องบอลนะอัน ส่งไปบอกยายจอยแล้ว วาดพนะปาดพนะ มียังย่อยๆเด้อพี่น้องมันมีอีกมองที่คักกว่านี้ แพทย์ว่าสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปหอด ลืม เอ้าลืมถ่ายวิดีโอค่ะแต่ตื่นเต้นโทรหายายจอย มองหันทางคักผักบุ้งฝรั่ง มีแต่มองคักๆโอ้ย เมื่อย เดี๋ยวสิพาเก็บคักๆเลย แต่ว่าตอนนี้ ไปทางไหน <laughs> อ้อมไปทางใดค่อยสิไปจอดมองหัน มองผักเสียนป่าเฮาแต่ว่าสิขึ้นบ่ขึ้นดอก โอ้ สาวห้ามหาบเลยนะพี่น้องจ๋า ปีนเขานี่ เดี๋ยวพาสิให้เบิ่ง บริเวณป่า แถบนี้ บริเวณป่าเด้อพี่น้องจ๋า แคดว่ามันอาจจะอยู่โซนนี้แหละ อยากจะบอกว่าตั้งแต่เลิกงานนี่บ่ทันได้เข้าบ้านอยู่ล่อนเลาะ มาเบิ่งผักมาจอบเบิ่งผัก มาเบิ่งหม่องสิมาเก็บผักกับพี่จอย <laughs> ถ้ามันมีก็สิได้ให้เรามาบ่มีก็แต่มันมีอะล่ะจ้ะรู้อยู่นี่ผักเสียน มันรู้แล้วว่ามีจ้านี่พี่น้องเรากำลังขึ้นคือกันจ้ะนี่ เห็นบ่เนี่ยเพิ่นทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นบ่จ้ะ ผักเสียนทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ ว้าย ขึ้นอยู่ตัวละนี่เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ ความจริงก็เก็บได้อะจ้ะแต่ว่าหันล่อให้เราแตกกว่านี้แล้วสิงามจ้ะโอ้ย โอ้ย ถ้าน้อยก็จะหล่น <laughs> นี่ ถ้ารุ่นนี้เก็บได้อยู่งามงาม นี่อีกวันนี้ ฮะ ใส่ทางใด โอ้ยนี่เต็มอยู่พี่น้องจ๋า เต็มอยู่จ้ะเต็มอยู่อย่าไล่ตาเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะนี่แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ โอ้ยพุ่นน่ะกวางแลนพุ่นน่ะว้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยไปแล้วบ่เห็นน้ำแพทดอกพี่น้อง โอ้ย ทางนี้เราคือบ่ค่อยมีดอกฮะ ดอกอันแอนโมนนี่คือบ่ค่อยเห็นดอกโอ้พุ่นน่ะ เห็นอยู่ทางพุ่น ดอกขึ้นอยู่ทางพุ่น ขอจำสนก่อนเด้อพี่น้อง สนใด จำสนบ่ได้ สนใดที่เคยเก็บก็ลูกมันจำบ่ค่อยได้นะนี่ บ่แม่นสนนี่สนนั่นก็เคยเก็บอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยขึ้น ลงมาพี่ลงพอเราลงไปมุมนั่นโอ้โอ้โอ้ ข้าแต่สี่โบสี่เบลมสลับมาดามเจ้าก็ได้ ชมไปก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า ตอนพี่น้องทุกคนก็จะเว้ยมาดามคือบ่เก็บบ่เก็บนะจ๊ะต้องติดตามตอนต่อไปนะจะมาหักดังโชโชโชให้ฟังนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พี่จอยอาจจะมาเป็นนางแบบให้แพท ในการเก็บ หรือว่าแพทอาจจะเป็นนางแบบให้พี่จอยกะพ่อแม่พี่น้องก็มาลุ้นกันเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เพิ่นเด้อเพิ่น ลีลาครั้งมาดาม มาพี่น้องก็สิว่า <laughs> บ่ได้แท้ อยากให้มาเก็บนำกันฟินๆจ้ะ เราไปพอแล้วก็ยังกันจงไว้แล้วก็ยังขาแพทนะจ๊ะเนาะ เก็บนำกันม่วนๆจ้ะเขาป่าผู้เดียวก็บ่ค่อยม่วนปานใด เออ มันใดเนาะนี่เนาะ เดี๋ยว ถ้าจะโซนพุ่นละมุมพุ่นละ ถ้าจำบ่ผิดนะ โซนใดก็ต้องย่างไปนำแพทแหละพี่น้อง ยังไงก็ต้องเดิน แนมหานำกันเด้อคันเห็นละสี่บอกให้เด้อพี่น้องจ้า เจอแล้วบอกด้วยจ้ะ เห็นละสี่บอกมาดามนั่นเด้มาดามมันสิเด้อ คันมาดามลมนี่จ้ะกิ่งลงเขานี่จ้ะ งามบ่พี่น้องจ้ะเรากำลังแตกใบเนาะ มาดามกิ่งลงเขานี่จ้ะ เนี่ยพี่น้องก็ต้องหับมาดามเด้อจ้ะ อยู่มุมนั่นแหละแพทว่า โอ๊ย ใส่ละ มุมได้ มุมใดที่เจ้าเคยขึ้น เจ้าจะตัวคอยเด้อ ปีที่แล้วเจ้าขึ้นปีนี้เจ้าจะมาขึ้นเหรอ เอ้าบ่แม่นตัวล่ะพี่น้อง มาตกมุมใดนี่คือบ่แม่น อ้าว มาดามเจ้า มาตกมุมใดน้อยเนาะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มุมนั่นละมันบ่ขึ้นมันบ่ขึ้น โอ๊ย นี่มุมนี่ที่เก็บกับน้องบอลปีที่แล้วนี่ โอ้โอ้โอ้ นี่จ้ะ ต่ำลงไปหั่นเนาะ มุมนั่นแหละ ไปเบิ่งดู ปีนี้เราจะขึ้นบ่ มาดูกัน มาลุ้นกัน โอ้ย บ่ขึ้น บ่ขึ้น พี่น้องจ๋า อุ๊ย มีต้นอีหยังมันคืองามแท้ เนี่ย ปีที่แล้วแพทเก็บอยู่นี่แหละกับน้องบอล ปีนี้บ่ขึ้น บ่ขึ้น พี่น้องจ๋า เราบ่ขึ้น บ่มีจ้ะ บ่มี แปลกเนาะ เนี่ย ถ้าจำบ่ผิด เพราะปีแพทเก็บอยู่นี่แหละกับลูก แม่น แต่ว่าปีนี้บ่ขึ้นเลย บ่มีจ้ะ บ่มีเลย บ่มีเลย เออ เออ แล้วบ่ขึ้นนะปีนี้เนาะ เบิ่งโซนนั่นดูบัดนี้ ไอ้ยา หนึ่ง สอง สาม พาพ่อแม่พี่น้องแล่นลงเขา เพิ่นบ่ขึ้นจ้ะปีนี้ โอ้ย ตั้งใจสิมาเบิ่งเจ้าอย่างดี เจ้าบ่ขึ้นเนาะ แปลกบ่พี่น้องว่าเนาะ มันฝนตกบ่ถืกช่วงเพิ่น ที่เพิ่นจะเจริญเติบโตละมั้งเนาะ เพิ่นเลยบ่ขึ้น เนี่ย บ่มีเลยจ้ะ ปีนั้นที่แพทมาพ้อปีก่อนปีที่แล้ว นำหมู่นี่พี่น้องเอ้ย เต็มอยู่นี่ นำข้างทางนี่ เต็มไปหมดเลย เบิ่งปีนี้บ่มีเลย เห็นบ่ เป็นพื้นที่รก ฮกแบบ เนี่ย ไม่มีเลยจ้ะ มันหม่องที่แพทบอกพ่อแม่พี่น้องว่าหม่องหั้นผ่านมาถืออันนี้แล้วกำลังขึ้น หม่องหั้นเพิ่นบ่เคยมี เพิ่นมี เงิดบ่ เงิดเนาะพี่น้อง นี่สองฝั่งทางนี่บ่มีเลย บ่มีหอด บ่เห็นหอดเบี้ยนะ มีแต่อันตำแยฝรั่ง น่ะ บ่มีเลยจ้ะ โอ้ย ไม่มี ไม่มีจ้ะ บ่มีเลย ไป สิย่าง พาย่างกลับไปหารถได้บัด แล้วบ่มีก็บ่ต้อง ก็สิได้ฮู้ไว้ ก็สิบ่ต้องมาบัดนี้ ฮู้แล้วว่าเจ้าไม่ขึ้น นะ เบิ่งดอกไม้ไปก็แล้วกัน ชมดอกไม้ไปพุ้นนะ งามคัก ไป บ่ขึ้นอีหลีพี่น้องจ้า ไปพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้แพทย์ก็สิพาไปซ้ำนี่ละ ได้เห็นผักเสียน ที่เปิดคลิปมากับเห็นอันผักบุ้งฝรั่งกับฟินนั่นล่ะเนาะ มาหมองนี้บ่พอกับบ่เป็นหยัง เพิ่นบ่ขึ้น พ่อแม่พี่น้องก็สิเมื่อยน้ำแพทย์ละปีนเขา ตั้งแต่แพทย์ก็ยังเมื่อยเลยจ้ะ <laughs> ไปขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะ ไปเมื่อแล้วพาเมื่ออีหลีแล้ว ดอกผักพันสิงโต ตายังแนมอยู่เด้ ขอนใหม่ อ่ะ ไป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  ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สิพากันกิ่งลงเขาได้บัดนี้ ไปพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ๊ายบายค่ะ ต้นนั้นใช่มางามพักแท้ เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งงามแพทเด้อ ต้นแดงๆเห็นบ่พี่น้องงามเนาะ ให้ได้เห็นพูดละงามผักดอกไม้ป่างาม